นี่เลยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นลูกยังเหลืออีกเยอะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสวัสดี Happy Valentine นะครับผมวันนี้ก็วาเลนไทน์นะวันนี้วันวาเลนไทน์นะครับผมก็บอกรักทุกคนนะครับ <laughs> วันนี้เราก็จะมาทำการป้อนนมให้กับเจ้าลูกชูก้าน้อย2ตัวที่มันเพิ่งคลอดออกมานะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า2ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียเนาะเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าเราจะดูเพศของชูก้าเนี่ยเราดูยังไงนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปป้อนนมไปชงนมแล้วก็ไปป้อนเจ้าชูก้าน้อย2ตัวนะป่านนี้เนี่ยคงจะหิวมากแล้วนะครับผมก็ไปกันเลย โอเคนะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าลูก2ตัวนี้มาป้อนนมกันเลยนะครับผมนี่เราได้ชงนมเสร็จแล้วนะนี่เพื่อนดูนี่คือนมแมวนะเพื่อนๆชูก้าไกลเดอร์ไซส์นี้เราจะให้กินเป็นนมแมวนะครับผม ลูกเดี๋ยวเราป้อนเจ้าตัวนี้ก่อนเลยเนาะเราป้อนเจ้าตัวเล็กก่อนเลยนะตัวน้องเนี่ยเราป้อนตัวนี้ก่อนวิธีการจับนะเราก็ต้องจับแบบนี้นี่เดี๋ยวเราดูดนมก่อนนะครับผมนี่เราดูดนมแค่นี้ก่อนเราจะให้เจ้าตัวเล็กนี้กินเลยโอ้ยเฮ้ยมันเริ่มกินแล้วเพื่อนดูเฮ้ยเฮ้ยสงสัยเจ้าตัวเล็กนี่จะหิวนะเพื่อนดูโอ้โห จับหลอดแล้วก็ดูดเองเลยอะตัวเนี้ยโอ้โหตัวนี้สงสัยว่าจะหิว ว้าวเฮ้ย นี่สงสัยว่าจะหิวนะเพื่อนๆโอ้โห หลอดเดียวหลอดหนึ่งไม่พอจะเอาอีกหลอดหนึ่งใช่ไหม นี่เลยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นลูกยังเหลืออีกเยอะ ใจเย็นนะคะยังเหลืออีกเยอะนะลูก ว้าว โอ้โหดูมันกินดิเพื่อนๆว้าว2หลอดแล้วนะดูซิว่ามื้อนี้เจ้าตัวนี้จะกินสักกี่หลอดโอ้โห นี่กิน2หลอดแล้วนะยังไม่อิ่มเพื่อนๆมันยังจะกินอีกหลอดหนึ่งด้วยอ่ะโอ้โห ดูซิว่า3หลอดนี้นี่จะอิ่มไหม อิ่มไหมอิ่มไหมจ๊ะหนูอิ่มไหมลูก นี่เลยนี่นะนี่นะว้าว เอาอีกหลอดหนึ่งไหมเอาอีกหลอดหนึ่งไหมอีกหลอดหนึ่งไหมจ๊ะ อีกหลอดหนึ่งไหมอีกหลอดหนึ่งไหม โอ้ยสงสัยจะอิ่มแล้ว สงสัยจะอิ่มแล้วอ่ะกินอีกไหม หนูจะกินอีกไหมลูก สงสัยจะอิ่มแล้วนะครับผมโอ้โหไซส์นี้กิน3หลอดนี่ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ คือปกติไซส์เท่านี้จะกินแค่หลอด2หลอดนะเอ้ยยังไม่หมดยังไม่พอยังจะกินอีกเหรอ ว้าว ว้าวสงสัยว่าจะอิ่มแล้วนะครับผมกินไปตั้ง3หลอดส่วนตัวนี้ตัวพี่นะโอ้โหตัวน้องกินไป3หลอดเดี๋ยวเราดูตัวพี่สิครับว่าตัวพี่จะกินกี่หลอด ตัวพี่ไม่ยอมกินอ่ะตัวพี่ทำไมไม่กินลูก
อุ๊ย
โอ้คิดถึงป้าเหรอ เฮ้ยตัวพี่เอ้ยสองตัวนี้กอดกันแล้วอ่ะ อ๋อตัวพี่ทำไมไม่กินอ่ะ ตัวพี่ไม่ตัวพี่ ตัวน้องยังจะกินอีกเหรอฮะ แล้วตัวน้องยังจะกินอีกเหรอตัวพี่ทำไมไม่กินอ่ะลูก ตัวพี่ยังไม่ยอมกินนะเพื่อนๆ ก็คือผมมาเอาเจ้าตัวน้องล้วงออกมาป้อนก่อนนะครับผมแล้วก็ตัวพี่เนี่ยเพิ่งจะล้วงออกมาตะกี้นี่เองนะ ตัวพี่ก็เลยยังกินไม่เป็นอ่ะมั้ง ตัวพี่เนี่ยสงสัยตอนนี้จะยังไม่หิวนะเพื่อนๆไอ้เจ้าตัวน้องเนี่ยเขาหิวแต่ <laughs> เขากินเยอะมากเลยก็หลังจากที่เราป้อนอาหารป้อนนมให้ชูก้าไกลเดอร์เสร็จแล้วเนี่ยถ้าไซส์นี้เราต้องกระตุ้นให้มันขับถ่ายด้วยนะโดยการที่เราใช้สำลีชุบน้ำอุ่นเนี่ยเช็ดเข้าไปตรงตูดของเจ้าชูก้าน้อยเนาะนี่ก็จะเป็นทิชชู่เราอ่ะใช้ทิชชู่เนี่ยจุ่มน้ำอุ่นนะครับผมแล้วก็เอามาแตะตรงก้นของเจ้าชูก้าน้อยเนาะเพื่อทำการกระตุ้นให้มันขับถ่ายเนาะมันจะได้ฉี่แล้วก็ได้อือได้นะครับผมนี่ กระตุ้น ก็สาเหตุที่เราจะต้องกระตุ้นให้เจ้าตัวเล็กเนี่ยขับถ่ายเนี่ยเพราะว่าปกติเนี่ยเจ้าตัวเล็กเนี่ยอยู่กับพ่อแม่มันเนี่ยพ่อแม่มันก็จะกระตุ้นมันขับถ่ายโดยการที่เอาลิ้นเนี่ยไปเลียตรงตูดของเจ้าตัวนี้เนาะแล้วก็เจ้าตัวนี้มันก็อืดเนาะ <laughs> เราเอาลูกชูก้ามาเลี้ยงแล้วเนี่ยเราต้องทำหน้าที่นี้แทนพ่อแม่มันเนาะโดยการที่เราจะต้องกระตุ้นให้มันขับถ่ายเนาะนี่ก็จะเป็นหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งนะครับผมที่พ่อแม่มือใหม่ที่รับชูก้าน้อยมาเลี้ยงเนี่ยจะต้องทำนะ เป็นไงอ่ะโอ้โหเลี้ยงดูเหมือนเด็กทารกเลยใช่ไหมล่ะกินไหมกินไหมกินครับผมโอ้โห รู้สึกว่าจะหิวนะเนี่ย นี่ไปอดอยากมาจากไหนเนี่ย อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียบ้างนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูตัวพี่ก่อนเนาะนี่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 เราเปิดดูตัวพี่นะ ตัวพี่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับผมเราได้ลูกชายหนึ่งตัวนะ <laughs> เราได้ลูกชายหนึ่งตัวแล้วนะเพื่อนๆตัวนี้เป็นตัวพี่นะครับผมสี white face เป็นตัวพี่ส่วนตัวน้อง ตัวน้องตัวน้องตัวน้องจ้าเอ๋ตัวน้องเป็นตัวเมียนะครับ ตัวน้องตัวเมียนะครับผมนี่เพื่อนๆเห็นรูนี้ไหมรูตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าหน้าท้องของชูก้าไกลเดอร์นะครับผมซึ่งมีเฉพาะแค่ในตัวเมียนะ ตัวผู้จะไม่มีนะ ตัวผู้เนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นไข่นะครับ <laughs> เราได้ลูกชายหนึ่งตัว แล้วก็ลูกสาวอีกหนึ่งตัว โอเค และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวเพื่อนๆลาไปก่อนนะครับผมแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอาสี่ก็ฝากกดติดตามอาสี่ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้านะบ๊ายบาย